สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคลิปนี้ ผมก็สินำเลขเด่นบนมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับเนาะสำหรับเลขเด่นบนงวดที่ผ่านมาก็ผ่านหมดทุกสูตรเลยสำหรับเจ็ดสูตรผ่านหมดทุกสูตรครับเนาะเดินดีมากสำหรับงวดนี้เดี๋ยวเราไปตามนะครับเนาะก่อนไปรับชมขอฝากคำเตือนก่อนครับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนแล้วเราก็จะมาเบิ่งสูตรแรกนะครับเนาะสูตรแรกเป็นสูตรที่ เดินดีกว่าหมู่สำหรับสูตรเลขเด่นบนสูตรนี้เป็นสูตรที่โตนะครับเนาะ อ่ายังบ่หลุดนะครับเนาะยังบ่หลุดแต่ว่า อ่า งวดนี้ที่เขาบ่มาบนเขาเขาลงไปล่างครับลงไปล่างแล้วก็บางงวดเขาก็ไปทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะ อ่าสำหรับสูตรนี้ก็ อ่าเริ่มเดินตั้งหลายงวดแล้วสถิติก็ สาม อ่ายี่สิบกว่างวดตั้งแต่ผมเริ่มนำ อ่ามาเปรียบเทียบนี่ครับเป็นสูตรเปรียบเทียบอ่านอก ที่ผมยังบ่ได้เปิดเผยวิธีคำนวณครับเนาะนี่ครับก็ถือว่าเดินดีนะครับเขาเดินในตำแหน่งสิบหน่วยสิบหน่วยสิบหน่วยแล้วก็บางงวดก็มี อ่าหลักร้อยนำนะครับเนาะนี่ครับแต่เขายังเดินสิบหน่วยสิบหน่วยแต่ว่า อ่าเพียงแต่งวดออกสองศูนย์สองนี่เขาลงไปล่างนะครับลงไปล่างนะครับแล้วก็กลับขึ้นมาอีกนะครับงวดที่ออกสี่สี่หกนะครับเนาะ แล้วก็งวดล่าสุดอ่าที่ผ่านมา อ่าสามตัวไทยรางวัลที่หนึ่งก็ออกไปที่เก้า ห้าหนึ่งนะครับเนาะนี่ครับออกไปที่เก้าห้าหนึ่ง อ่าสูตรนี้ก็เดินต่อ อีกนะครับ เดินต่อหลังจากที่ที่ลงไปล่างแล้วมาอ่า ที่ที่หกแล้วก็งวดที่ผ่านมามาสองตัวเลยนะครับ อ่ามาทางหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยนะครับ นะครับ เก้าห้าหนึ่งมาหลัก ร้อยเลขเก้าหลักหน่วยนะครับ เลขหนึ่งนะครับ มาทางเก้าแล้วก็หนึ่งสองตัวเลยนะครับครับ มาแบบนี้เลยอ่าสำหรับ ผมท่าอ่าเลข ตัวนี้เป็นหลักร้อยครับเนาะครับ ตรงนี้เลขสี่เขาชอบมาหลักร้อย สำหรับสูตรนี้ มักมา อ่าสองงวดแล้วหลักร้อยมาติดมานำนี่ครับติดมานำหลักร้อยสองงวดแล้ว อ่ากับผมว่าวันนี้จะติดมาอีกหรือเปล่าครับเนาะ นี่ครับเจ็ดกับแปดหรือว่าเจ็ดกับแปดที่มาหลักร้อยครับเนาะแต่ว่าสูตรหลักร้อยที่เราชนได้กับสี่กับห้าครับเนาะบ่แม่นเจ็ดกับแปดอ่าสำหรับสูตรนี้ก็บ่แม่นสูตรหลักร้อยครับเนาะ บางงวดเขาก็อาจจะมานะครับ แต่ว่าอ่างวดนี้ผมก็ได้คำนวณไว้แล้วนะครับ ได้เจ็ดแปด เก้าศูนย์นะครับผมก็ได้เขียนอ่าไว้ในกระดาษแผ่นที่ผมจะชนนะครับในงวดที่ผ่านมาเดี๋ยวผมออกให้เบิ่งนะครับ อ่าทางด้านเลขเด่นในงวดที่ผ่านมาผมได้ลงให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับ อ่าในงวดอันนี้คือของงวดที่ผ่านมานะครับ ผ่านหมดทุกสูตรครับ อ่าครับ มีเลขห้าครับติดหมดทุกสูตรเลยนะครับ อ่าไม่ไม่หลุดสักสูตรครับแล้วก็มีเลขหนึ่งนะครับ ครับมาเลขหนึ่งแล้วก็ อ่าเลขเก้ามาหลักร้อยครับ สามตัวบนอยู่ตรงนี้นะครับนะครับ ครับ เก้า ห้าหนึ่งครับอ่าเลขสามตัวอยู่ในนี้ ครับเนาะเลขเด่นบนครับถือว่าเดินเป็นระเบียบมากนะครับ อ่า อ่าบ่รู้จักสุดครับเจ็ดสูตรนะครับไม่หลุดสักสูตรเลย วันนี้ผมก็พามาตามเจ็ดสูตรอ่า นี่แหละที่เดินเขามาผ่านเขามาจากงวดที่แล้วเนาะเจ็ดสูตร อ่าที่เดินดีในงวดที่แล้วครับ ก็คือ สูตรนี้ก็มีนะครับใน อ่าหนึ่งในนั้นนะครับแล้วก็เข้ามาเบิ่ง อ่าสูตรนี้เป็นสูตรแรกแล้วนี่เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ ผมขอท่าอ่า ตัวที่เขาตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ นะครับมาแบบนี้เลยนะครับ งวดที่ผ่านมาก็บ่มีล่างบ่มีลงล่างครับ ไม่มีลงล่าง สำหรับ สูตรนี้เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งสูตรที่สองที่ อ่าเดินยาวๆเด็กเด่นเดินดีครับ นี่เป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็เดินดีนะครับเดินยาวๆเลยสูตรนี้แต่ว่าผมบอกวิธีคำนวณไปแล้วสำหรับสูตรนี้นะครับ อ่าพอเขาเดินกระดาษแผ่นนี้สุดผมก็เลยมา อ่าต่อกระดาษแผ่นนี้ นะครับกระดาษแผ่นนี้ เขาก็ ไปล่างขึ้นกันงวดนี้แล้วไปล่างขึ้นกันแล้วเขากลับขึ้นมาขึ้นเอาแล้วก็งวดที่ผ่านมาก็ครับ เดินอ่าเดินชนกันดีมาก นะครับเดินชนกันดีมากสำหรับสูตรนี้ อ่า งวดที่ผ่านมาก็ เก้าห้าหนึ่ง นะครับเลขล่างออก หกสามครับไม่มีล่างครับไม่ลงไปล่าง อยู่ที่บนครับ เข้ามาที่ เก้ากับหนึ่งครับ เดินดีครับกำลังเดินดีเดิน ผมก็ได้นำลงช่องมาตลายงวดแล้วนี่ที่ผมทำสัญลักษณ์แบบนี้นะครับนะครับ คือนำลงช่องจริงนะครับ ที่เขาเดิน ครับ ขอท่า ครับ ผมก็ลืมท่าฝั่งนี้ ต้องท่าสี ออกแดงๆนะครับแล้วก็หลักร้อยครับเข้ามาหลักร้อย มาหลักร้อยแล้ว อ่าสำหรับงวดนี้ผมก็คำนวณเรียบร้อยนะครับ ได้หกเจ็ดแปดเก้าอ่าก็ ชนกันกับอ่าสูตรนี้นะครับชนกันกับสูตรนี้ สูตรนี้ก็เดินดีกันนะครับเจ็ดชนกันที่เจ็ดแปดเก้าอ่าถ้าที่เอาสองสูตรนี้ชนกันตัวเด่นเขานะครับครับ สูตรนี้ได้เจ็ดแปดเก้าอ่าเจ็ดแปดเก้าศูนย์ สูตรนี้ไม่มีเลขศูนย์อ่าแล้วก็สูตรนี้ไม่มีเลขหกก็สรุปแล้วชนกันที่เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดเก้าน่าจะมาให้เห็นในวันนี้เจ็ดแปดเก้านะครับ อ่าน่าจะมาให้เห็น สักตัวนะครับในเจ็ดแปดเก้า แล้วก็ วิธีคำนวณเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ บวกหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่สี่บวกหลักสิบเลขหมุนครั้งที่สี่บวกเก้าครั้งที่ อ่าสำหรับสูตรนี้ ที่เดินดีๆนะครับเดินมาแล้วก็ ยี่สิบ กว่างวดแล้วครับ อ่ายี่สิบสามถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่ยี่สิบสามนะครับเดินมาแล้วยี่สิบสองงวดอ่า แล้วก็ถ้าที่มาเบิ่งสูตรอ่าเลขเด่น อ่าชุด ต่อไปครับชุดที่นำ อ่าลง ในชุดที่ผ่านมากันครับ ในงวดที่ผ่านมาสามตัวท้าย วันที่หนึ่งออกไปที่ เก้า ห้าหนึ่ง เขาลักลอยกับหลายสูตรครับในงวดที่ผ่านมา สูตรนี้ก็ มีเลขเก้าคือกันครับมีเลขเก้าและเลขหนึ่งครับ ก็ มาทางหลักร้อยแล้วก็ หลักหน่วยคือกันครับ อ่าแบบนี้เลยครับ มาแบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะถ้าหลักร้อย เป็นสีส้มครับที่มาหลักร้อยเราจะแยกแยะ ให้เบิ่งว่าสูตรใดเขาหลักใดเนี่ยครับนะครับ อ่าสีส้มนี่ก็คือหลักร้อยเขาติดติดหลักร้อยมาครับแล้ว อ่าถ้ามาเบิ่งงวดไหมครับวิธีคำนวณเขาก็สิใส่ อ่าหลัก หน่วยเลขหมุนครั้งที่สองบวกหนึ่งของที่ผมก็ได้เขียนเอาไว้คือเก่าครับห้าบวกหนึ่งเป็นหกครับแล้ว ได้ไปที่หก หก เจ็ด แปด เก้าสำหรับสูตรนี้ก็ไปชนกับสูตรเมื่อกี้นี้คือกันครับเจ็ดแปดเก้าครับแล้วครับเจ็ดแปดเก้า จะมาให้เห็นหรือไม่ครับแล้ว นี่ครับ ลง ช่องนะครับตั้งแต่นำลงช่องมานี่ครับ รุดแค่งวดเดียวสำหรับสูตรนี้ครับรุดแค่สูตรเดียวเท่านั้นเป็นสูตรสี่ตัวนะครับ เดินมาแบบนี้เลยนะครับ หลังๆมาเขาที่เดินอยู่อ่า สามตัวนี้แถวนี้ว่าเดินนะครับแถวนี้ไม่เดินเลยนะครับเขาจะเดินอยู่ในสามตัวนี้ เจ็ดแปดเก้าชนกันที่ สองสูตรแรกครับเนาะ จะเดินต่อหรือไม่ครับเนาะ เราจะมาเบิ่ง สูตร ต่ออีกครับสูตรอ๋อ สูตรที่สี่ครับเนาะ สำหรับสูตรนี้ก็เดินดีเป็น สูตร แม่นคือกันเป็นสูตรแม่นคือกัน ที่ว่าแม่นขั้นเทพนี่ครับเป็นสูตรแม่นขั้นเทพที่ผมตั้งฉายาให้แม่น แม่นขั้นเทพครับนี่ครับสูตรแม่นขั้นเทพ ก็คือสูตรนี้นะครับ อ่าเดินดีคือกันนะครับเดินดีมากที่สูตรนี้แหละกำลังดังใน อ่าประเทศไทยตอนนี้นะครับเป็นสูตรนี้แหละแต่ว่า คนที่เอาไปเขาไปตัดแถวหน้าออก เอฟ ซี นะครับเขาไปตัดแถวหน้าออกให้เหลือแค่ อ่า สองแถวนี้ ที่เดินอยู่ตอนนี้ อ่างวดที่ผ่านมาก็ดังที่ศูนย์กับหนึ่งครับละก็มาที่เลขหนึ่งแต่ว่าอ่าผมไปจับเลขศูนย์แต่ว่าสูตรผมมันไม่มีชนเลขหนึ่งครับละผมก็เลยอ่าพลาดไปนะครับละถ้า มีเลขหนึ่งก็น่าจะ มาเต็มๆครับละ ในงวดที่ผ่านมาอ่า สำหรับวันนี้เข้ามาตามกันไหม เอฟ ซี อ่า สำหรับงวดที่ผ่านมา อ่าเก้าห้าหนึ่งครับ สูตรนี้ก็ผ่านครับละ เลขล่างออกไปที่หกสาม อ่าเห็นเลขล่างไปนำนะครับเพื่อบางบางงวดเขาเขาอ่าล่างนะครับ สูตรนี้ก็มา อ่าทั้งหลักร้อยเหมือนกันนะครับ ทั้งหลักร้อยและหลักหน่วยนะครับ บางงวดเขาก็ติเข้าแบบนี้แต่ว่าส่วนใหญ่ คนเขาติดตัดเอาสองสองแถวนี้ สองแถวหลัง เอฟ ซี เอฟ ซี เอ่อ เบิ่งเป็นกะทิคำนวณ ได้แค่สองตัวงวดละสองตัวแล้วละ เอฟ ซี นี่ครับ อ่า สองแถวนี้เขาดีเข้าตลอดเข้าตลอดนะครับเข้าตลอด บางงวดเขาก็ลงล่างนะครับบางงวดเขาก็ลงล่างด้วยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะติดท่า สีให้เรียบร้อยก่อนตามสไตล์นะครับถ้าเขาลักลอย ตามสไตล์ของผมนะครับ เข้ามาแบบนี้นะครับแล้วก็ติดท่า เดินในสิบหน่วยฝั่งนี้ผมติดท่าสีเขียวนะครับ ถ้าไปล่างผมติดประท่าสีนะครับถ้าไปล่างผมจะไม่ทาสีนะครับ ถ้าติดบนผมถึงจะทานะครับ งวดนี้เขาจะมาเบิ่งวิธีคำนวณเนี่ย หลักหน่วยบน บวกสามคงที่นะครับอาจติดไปเร็วเนี่ยนี่ละ หลักหน่วยบนคือเลขหนึ่งนี่เลขหนึ่งหนึ่งบวกสามเป็นสี่วันนี้ได้เลขสี่ เป็นตัวแรกสี่ห้าหกครับละได้ไปที่ สี่ ห้า และ อ่าหกนี่ครับ ผมว่าเลขสี่หรือเลขห้าอาจจะมีโอกาสมา ในตำแหน่งหลักร้อยคือเก่าครับเพราะว่า สูตรนี้เขาก็เคยมาหลักร้อยนะครับแต่งวดที่ผ่านมาเขามาหลักร้อยนำนะครับอยู่ตรงเลขสี่นะครับเลขห้าก็อยู่ใกล้เคียงกันหรือว่าสี่กับห้าเขาที่มา อ่าหลักร้อยนะครับ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งนะครับสำหรับสูตรนี้ อ่าสี่ห้าหกอ่า วันนี้ก็ดังไปที่ห้ากับหกงวดที่แล้วดังไปที่ศูนย์ อ่ากับหนึ่งงวดก่อนนั้นหกกับเจ็ดนะครับนี่ครับ เอฟ ซี กับเบิ่งง่ายๆนะครับสูตรนี้แหละที่ดัง อ่าทั่วประเทศไทยอยู่ตอนนี้นะครับ กับสูตรผมนี่แหละ อ่า นะครับ จะมาเห็นหรือไม่งวดนี้นะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งสูตรต่อไปนะครับสูตรต่อไปนะครับ สูตรต่อไปสูตรนี้ก็เดินดีกันนะครับ งวดที่ผ่านมากับผ่านนะครับอ่า เก้า ห้าหนึ่งเนี่ยงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรนี่ เข้าที่ตำแหน่งหลักสิบครับเดินที่ ตำแหน่งหลักสิบ ครับมาอย่างนี้เลยครับละ มาอย่างนี้เลย ครับ ถ้าสีเขียวนะครับถามว่าในตำแหน่งสิบหน่วยผมติดท่า สีเขียวถามว่าหลักร้อยผมติดท่า อ่า สีเหลืองครับละสีเหลือง ครับแบบนี้เลยวันนี้ เขาจะมาเบิ่งอ่าวิธีคำนวณวิธีคำนวณเขาจะใส่ อ่าหลัก หน่วยของรางวัลที่หนึ่งบวกกันสองครั้งแล้วก็บวก หนึ่ง คงที่นะครับละ อ่าผมก็ได้เขียนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ หลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขหนึ่งนะครับหนึ่งบวกกันสองครั้งแล้วก็บวกหนึ่ง หนึ่งสองสามนะครับหนึ่งสามครั้งเป็นสามก็ได้ตัวเก่านะครับ ได้เลขสามตัวเดิมไม่มีค่า x นี่ครับ สาม สี่และห้า นะครับ ได้ตัวเดิมจะมาให้เห็น หรือไม่นะครับครับ สามสี่ห้าวันนี้ การนำลง ช่อง ก็หลายวันแล้วผมก็ไม่ได้ขีดนะครับไม่ได้ขีดว่า นำลงตั้งแต่ตอนไหนครับผมก็ ครับเดินยาวๆเลยนะครับไม่ได้ ขีดให้เบิ่งนะครับ เป็นสูตรเก่าอยู่แล้วนะครับ ที่เคยลงอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งอีกสูตรหนึ่งก็เดินดีกันครับเป็นเดินดีขึ้นกันนะครับ เดินดีขึ้นกันผ่านมาจากงวดที่แล้วเพื่อน อ่างวดที่ผ่านมา เก้า ห้า หนึ่งนะครับสำหรับ อ่าสูตร นี่ก็ เข้าไปที่ อ่าเข้าไปที่ หลักสิบนะครับมีเลขห้า เข้าไปที่หลัก สิบบนนะครับ นะครับ เข้าไปที่หลักสิบบนครับละ ครับต่อมาสิบหน่วย เป็นงวด อ่า เป็นงวดที่สิบสูตรนี้ยังบ่หลุดเลยนะครับ อ่านำลงช่องจริงนะครับตั้งแต่ อ่านี่เลย แต่งวดอ่าที่ออกแปดเจ็ดสองครับเขาเดิน บางงวดก็เข้าหลักร้อยนะครับบางงวดก็เข้าหลักร้อยนะครับ ครับถ้างวดใดเขาหลักร้อยผมติดท่าสีแบบนี้นะครับ นะครับเอาที่ผ่านมาเขาหลักสิบเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งวิธีคำนวณ วิธีคำนวณสูตรนี้เขาติใส่ อ่าหลักพัน ของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สองบวกหลักสิบเลขหมุนครั้งที่สาม ผมก็ได้เขียนเอาไว้คือเอาครับเขียนเอาไว้แล้วนะครับ อ่า สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าอ่าสูตรนี้ ได้เลขเก้าเป็นตัวแรกนะครับ เก้าแล้วก็ศูนย์ พอได้ศูนย์แล้วก็บวกสองสูตรนี้มีค่า x เนี่ยตัวที่สองบวกสอง ศูนย์บวกสองได้สอง อ่าสูตรนี้ได้เก้าศูนย์สองครับละ จะเดินต่อหรือไม่นะครับนี่ครับนำลงช่อง ต่ออีกครับถ้าเดินต่อก็จะเป็นงวดที่สิบเอ็ดนะครับ อ่าสำหรับสูตรนี้ก็ถือว่า เดินดีมากนะครับ อ่าเก้า ศูนย์สองนะครับ ถ้าเดินต่อ จะ เป็นงวดที่สิบเอ็ดนะครับสัญลักษณ์ที่นำลงช่องนะครับ มาเบิ่งสูตรสุดท้ายสูตรที่เจ็ดนะครับสูตรที่เจ็ด สูตรนี้เพิ่งจะนำลงช่องใหม่ในงวดที่ผ่านมานะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับสำหรับสูตรนี้ เก้าห้าหนึ่ง นะครับสำหรับสูตรนี้ก็ เข้าที่ หลักสิบ ครับเข้าที่หลักสิบ ครับละครับ สำหรับสูตรนี้ แล้วเราที่มาอ่า เบิ่ง เอา ขออภัยที่ หลุดมือครับละ เราที่มาเบิ่งงวดใหม่ครับละว่าที่ใดตัวใด งวดนี้ วิธีคำนวณเราที่ใส่หลัก ร้อยเลขหมุน ครั้ง ที่สองบวกหลักหน่วย อ่ะสำหรับหลักร้อยนี่บวกกันสองครั้งเท่านั้นหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่สองบวกกันสองครั้งแล้วก็บวก หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สองแล้วก็บวกสี่คงที่ครับ ผมก็ได้เขียนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สามบวกสามเป็นหกหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งหนึ่งบวกสี่เป็นห้า วันนี้ได้ห้า ไม่มีค่า x ตัวนี้ ห้า หกและ เจ็ดนะครับห้าหกเจ็ด จะเดินต่อหรือไม่นะครับละนะครับ จะเดินต่อหรือไม่ เป็นงวดที่สองนำลงช่องนะครับละ ได้ห้าหกเจ็ด สำหรับทุกสูตรผมก็ได้เขียนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครับไม่กระดาษแผ่นนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อจะ อ่า เบิ่งว่าตัวใดเป็นตัวใด อ่าตัวใดมาตัวใดเนี่ยครับเนาะ เอฟ ซี อ่าเราจะมาเบิ่ง ตัวที่ชนกัน แบบจะจะ สามสูตรเลยนะครับ เจ็ดแปดเก้า นะครับ มาที่แล้วก็ชนกันแบบนี้นะครับ เจ็ดแปดเก้าน่าจะมาให้เห็นนะครับน่าจะมาให้เห็นสักตัวในเจ็ดแปดเก้านี้ต้องมาหนึ่งตัว นะครับต้องมาหนึ่งตัวหรือว่าจะมา อ่า จับคู่กันอันนี้ก็บ่รู้นะครับแต่ว่าน่าจะไม่มาจับคู่กันเจ็ดแปดเก้าน่าจะมาหนึ่งตัวเนาะ อ่าเราจะเบิ่งตรงแถวไต่ ตามตัวบ้างอ่างวดที่ผ่านมากะ แถวข้างบนนี่อ่ามาจับกับแถวอ่ากับ สี่แถวข้างล่างนี่นะครับ นี่ครับ ที่แถวอ่าสามสามแถวที่แถวข้างล่างนี่ก็ อ่า เป็นหลักสิบ ในงวดที่ผ่านมาเนาะอ่าฝั่งนี้ก็ที่มีทั้งหลักร้อยแล้วก็ หลักหน่วยงวดที่ผ่านมาเนาะสำหรับทางด้านสี่ตัว อ่า งวดนี้ก็ ไปชนอ่า ไปชนหลักใดก็ เอฟ ซี ก็ อ่าคงจะได้เบิ่งแล้วนะครับเนาะอ่าคงจะได้เบิ่งแล้ว ทางด้านหลักสิบและหลัก หน่วยบนนะครับเนาะ ทางด้าน เจ็ดแปดเก้า ที่ไป ชน เอาให้เบิ่งนะครับเนาะ ก็จะไปชนทั้งหลักสิบและหลักหน่วยนะครับ ห้าหกเจ็ดครับละทางด้าน หลักหลักสิบที่ผมชนเอาไว้แต่ว่าก็มี เจ็ดแปดเก้าคือกันครับ เจ็ดกับแปด แต่ว่าเก้าบ่ค่อยมีนะครับ ส่วนใหญ่จะเจ็ดกับแปดนะครับเนาะส่วนใหญ่จะเจ็ดกับแปดนะครับ อ่าจะเป็นแบบนี้ ตัวที่ ความน่าจะเป็นนะครับเนาะ ทางด้าน ตัวที่ชน หลักสิบนะครับเนาะแล้วก็เราจะมาเบิ่งตัวที่ชน อ่าหลักหน่วยที่ผมชนเอาไว้ให้ก็คือ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ครับ ก็ชนคือกันครับหกเจ็ดแปด หกอ่าเจ็ดแปดเก้าศูนย์ก็ชนสูตรนี้คือกันแล้วก็ เราจะมาเบิ่งเลขหกนะครับ เลขเก้าก็มีอ่าอยู่ ตรงนี้ก็มีนะครับอยู่สูตรนี้ก็มี งวดที่ผ่านมาเดินวัดทุกสูตรนะครับ วันนี้ก็เลขเก้านะครับก็ชนหลายสูตรด้วยกันครับ ชนหลายสูตรเหมือนกัน เนี่ยครับ ความน่าจะเป็นนะครับแต่ว่าเลขเก้าเขาจะไปชนเลขดับ แต่ว่าจะอับดับเอาอยู่หรือไม่อันนี้ก็บ่รู้เพราะว่าสูตรเป็นแต่ละสูตรนี่เป็นสูตรที่ เดินดีแล้วก็แม่นมากนะครับ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งถ้า ว่าชอบเลขดับสูตรใดก็ เฮาก็ เล่นเลยบ่ต้องไปสนดับนะครับเนาะถ้าคิดว่า ดับจะเอาบ่อยู่นะครับเนาะเลขหกก็มีหลายสูตรนะครับ หกก็มีอยู่หลายสูตร นะครับ หกก็มีอยู่หลายสูตรนะครับก็มีหก หกอยู่สี่สูตรเหมือนกันนะครับหกก็มีเดินดี เลขสี่มีอยู่อ่าสองสูตรนะครับสี่ก็มีอยู่สองสูตร ห้ามีอยู่สามสูตรนะครับ ห้ามีอยู่สามสูตร ห้ากับหก มีอยู่สามสูตรนะครับ อ่าห้ากับหกเลขหกมีเยอะเหมือนกันเนี่ยสี่สูตรเลขห้ามีสามสูตรนะครับ เอฟ ซี ชอบ แบบใดก็พิจารณาเบิ่งสูตรใดน่าจะมาแบบใด ชน อ่าหลักหน่วยก็คือหก เจ็ดแปดนะครับหกเจ็ด แปดเก้าเนี่ย ก็อยู่ในนี้คือกันนะครับหลักสิบหลักหน่วยกับผลอยู่ในนี้แน่นอนนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าไม่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พอหน่อยเด้อจะได้มีกำลังแรงใจ เฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ เอฟ ซี ได้รับชมตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางการคำนวณไปตามสูตรนำละอดีตเดินดีอนาคตจะเดินต่อหรือไม่อันนี้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งถ้าว่าชอบก็ผ่านเบิ่งเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ